ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย
ครับพวกเรา POLYCAT ครับวัน
ออนไลน์อย่าเอามาทำร้ายใจอีกเลย
นี้มาถ่าย MV เพลงถ้าเธอคิดจะลืมเขาครับผม
ครับสวัสดีครับ ชื่อจอห์นนะครับ กิติทัศน์ตั้งศิริกิจนะครับ
ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย
ก็มากำกับ MV ถ้าเธอคิดจะลืมเขา ของ POLYCAT นะฮะ ก็ ครั้งแรกที่ฟังเพลงเนี่ยคือแบบชอบเพลงมาก คือเพลงแบบ แน่นและดีมาก แล้วก็อยากจะทำ MV เพลงนี้ให้มันแบบหลอนๆนิดนึง เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะครับ
ฮัลโหลค่ะอ่ะว่าไงนะอยู่ไหนนะ เออแล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกให้เลี้ยวเลี้ยวยังคะ อ่ะยังไม่เลี้ยว อ่ะฟัง
ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย ฉันน้ำตาที่อ่อนล้าอย่าเอามาทำร้ายใจอีกเลย ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย เช็ดน้ำตาที่อ่อนล้าอย่าเอามาทำร้ายใจอีกเลย ถ้าเธอคิดจะ
ดีครับ ชื่อดอยครับ
ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย
มือกลองครับ โพลีแคทครับ
เดี๋ยวก่อนเพลงขึ้น
สวัสดีครับ ชื่อตรงครับ
เช็ดน้ำตาที่อ่อนล้าอย่าเอามาทำร้ายใจอีกเลย
วันนี้มาถ่าย MV เพลงถ้าเธอคิดจะลืมเขาครับ
ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย เช็ดน้ำตาที่อ่อน
สวัสดีครับ ผมเพียวโพลีแคทนะครับ
ทำร้ายใจอีกเลย ถ้าเธอคิดจะลืมเขา
วันนี้ถ่าย MV ตัวแรกของเราครับ ถ้าเธอคิดจะลืมเขาครับ ก็ แดดค่อนข้างเปรี้ยงครับ สะใจดีครับ ร้อนมาก แต่ก็พยายามเต็มที่ครับเพื่อ MV นี้ครับ
ให้เธอลองคิดว่าชีวิตไม่ได้มีเพื่อใครจะรักครั้งเดียวกับเธอแทบตายความรักมันไม่ได้เป็นทุกอย่างอย่าใช้หัวใจกับทุกทุกอย่าง ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย เช็ น้ำตาที่อ่อนล้าอย่าเอามาทำร้ายใจอีกเลย ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย ถ้าน้ำตาทำให้ลืมรักลงในโลกนี้คงมีแต่คนร้องไห้ การตอกย้ำไม่ใช่ทางออก
ครับก็ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะฮะกำลังได้ที่มาก แทบสุกแล้วฮะตอนนี้ก็ถ่าย line sync ไป จะเสร็จละแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบน green อีกนิดหน่อยแล้วก็จะย้ายเข้าลายเลือกที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะมี line sync ที่บ้านด้วยฮะอีกนิดหน่อยครับ
ร้อนมาก สู้ๆครับ POLYCAT ครับ
ครับก็เดี๋ยวถ่ายช่วงเช้าฉากสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราก็จะย้าย location ไปที่อีกที่หนึ่งกันคงจะไม่ร้อนเหมือนตอนนี้แล้วครับก็คงจะดีขึ้นครับ
ย้ำไม่ใช่ทางออก ที่ความเจ็บช้ำเธอถึงจะพอ
ร้องไปร้องไป
ถ้าเธอคิดจะลืมเขา อย่าฟังแต่เพลงเศร้า ถ้าเธอคิดจะลืม
ตอนนี้ก็ น่าจะเข้า ฉากสุดท้ายที่ถ่ายบนดาดฟ้าแล้วครับ วันนี้ก็ร้อนมากครับแล้วก็ได้แผลด้วยครับ สาดกีตาร์มันไปหน่อยนะครับ ทุกอย่างแลกมาด้วยพละกำลังครับ
ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย เช็ดน้ำตาที่อ่อนล้าอย่าเอามาทำร้ายใจอีกเลย ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย
ครับสวัสดีครับผมปาล์มครับ
ถ้าเธอคิดจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย
ได้รับเกียรติมาเป็นพระเอก MV ใน วง POLYCAT ครับเพลงถ้าเธอคิดจะลืมเขาครับเป็นวง ใหม่เลยนะครับก็ วงนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่ามีทั้งทรัมเป็ตทั้งแซกโซโฟนแล้วก็มีทั้ง synth ทั้งสองลายยังไงก็รอติดตามวงนี้กันให้ดีครับแล้วก็ฝากผลงานเรื่องแรกของผมด้วยครับ
รับบทเป็นนางเอกค่ะเพลงนี้รับบทเป็นนางเอก รู้สึกสนุกดีสนุกมากเลยเพราะว่ามันเป็นบทที่ท้าทายเราต้องเล่นเป็นคนโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแอร์ก็ฝากนะคะผลงาน MV เพลงนี้ด้วยค่ะแล้วก็ขอฝากวงพี่ๆ POLYCAT ไว้ด้วยนะคะรับรองค่ะว่ายังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลืมรักลงในโลกนี้คงมี แต่คนร้องไห้ อย่ามัวแต่เสียใจ อย่ามัวแต่
ครับก็ถ่ายเสร็จแล้วครับ ทุ่มกว่าๆสบายๆฮะ ก็ขอฝากผลงาน MV POLYCAT ด้วยนะครับ
ครับก็ POLYCAT ก็วันนี้ก็เสร็จ การถ่ายทำ MV แล้วนะครับ เพลงถ้าเธอคิดจะลืมเขานะฮะ ก็ฝากผลงานพวกเรา เร็วๆนี้แล้วกันนะครับ ติดตาม MV พวกเรา แล้วก็ติดตามพระเอกนางเอกด้วยนะฮะ เล่นดีมากน้ำตาไหลเลยนะฮะ
ถ้าเธอคิดจะลืมเขา
ครับ สวัสดีครับ
เธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย ถ้าเธอคิดจะลืมเขา เธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย ถ้าเธอคิดจะลืมเขา เธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย